เอากล้วยให้พี่เขา
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มี เอฟ ซี มาหาพี่เอกสิทธิ์นะฮะแล้วก็
สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านนะคะ
<laughs> แล้วก็เอากล้วยมาเต็มหลังรถเลยนะครับ นี่ ขนาดรถเก่งนะครับ ยังหาวิธีเอามาจนได้นะครับ
เดี๋ยวเอาน้ำลงไว้กินกันด้วยนะพี่ยังไม่ได้ไปซื้อมาให้เลยเนี่ย
ครับ ได้ครับ ก็มีนะกล้วยเดี๋ยวอันนั้นออกจากถุงครับเดี๋ยวเขาคว้า
อ๋อเดี๋ยวเทเลย
อันอันอัน อันแกะถุงให้หน่อย
เอา
ปะปะ
เอากินไหม กินไหม
อ่ะเก็บเอา
ลงเลยอ่ะ แล้วนี่เริ่มแห่กี่โมงจ๊ะ
ไม่แน่ใจน่าจะสายครับ
อ๋อสายเลยใช่ไหม
ครับเพราะว่า รู้สึกว่า เขาเขาเหมือนเขาจะให้เราไปหลังๆนะ
อ๋อไปหลัง
ครับ มันก็แล้วแต่เจ้าภาพเหมือนกันครับ
ๆมีอีกหลายหลายเครื่องมาก
นี่ เอฟ ซี ดูสิ เยอะมาก อันนี้คือตุนก่อน เมื่อคืนได้กินแต่ต้นนะ วันนี้ได้กินเอ่อตอนกลางเช้ามาก็ได้กิน
โอ้เต็มเลยทีเนี้ย
กล้วยแล้ว
เมื่อวานมาดูเอ๊ะจะใช่ที่นี่หรือเปล่า
อ๋อบ้านเนี่ยภูเมนะครับ
ค่ะเห็นน้องบอกว่ามาบ้านคุณเมย์
ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน รู้แต่ว่าครูเมย์ ครับ
อยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
พี่ก็คือพี่อยู่เลยป่าช้าไปหน่อยเนี่ยตอนปีที่แล้ว
พี่ อ๋อ ครับ
อ๋อนี่เคยมาปีนึงแล้วมั้ง
แกะ
ถ้าเจอกันสองปี
มา มาทุกปีครับแปดปีแล้วครับ
เออเจอกันใช่เจอกันสอง
มาบ่อยมากครับ
เนาะ
อันอัน
คิดถึงจัง คิดถึงอย่างเลยอ่ะ
ขี่ไหมครับ ขี่ไหม
ฮะ
อยากขี่ไหม
เดี๋ยวตอนตอนตอนจะกลับดีกว่า
อ๋อครับ
เออมาหา
แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปขึ้นรถตรงไหน เพราะว่าต้อง ต้องดูพันล้านด้วยครับ
อ๋อ
เพราะว่าได้จะต้องไปขึ้นที่ป่าช้า
อ๋อถ้าป่าช้าก็ใกล้บ้านพี่เลย
อ๋อ เพราะว่า
เออ
จะได้พันล้านจะได้ไม่ต้องเดินย้อนครับ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเก็บรูปกับลูกชายกัน <laughs> เอลซีค่ะ
นี่ฮะ เอฟ ซี ดูดิ นิ่มหนำสำราญ อืม ที่นี่
อยู่ตรงมุม ข้างบ้านปากซอย
โมถ่ายรูปอีกทีวะ
ใช่ค่ะ
ทำงานอยู่ไหนครับ
หนูทำงานอยู่เอ่อพัฒนาชุมชนค่ะที่อำเภอเนี่ยค่ะ
โมถ่ายรูปอีกที มันเตือนตาเลิกเนาะ
อ๋ออยู่กับพี่ตาเนี่ย
โมถ่ายรูป
ใช่อะอยู่กับพี่เอ็กตา มีใครถ่ายรูปให้พี่เลยป่ะ
เอา เดี๋ยวครับ
ถ่ายรูปได้ไหม
ยืนตรงนี้ครับ
กอด
ยืนตรงนี้
กอดเหมือนเดิม
ครับเฮา เฮานิ่ง
หนึ่ง
นะครับ อันนี้ก็เก็บข้าวก่อน
สอง
<laughs> คุณจะกินก็กินไป <laughs> เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะเอกสิทธิ์หมดนี้ก็คงจะชื่นใจแหละ
ต้องกินเรื่องใหญ่ หอมแก้มสิ
<laughs>
เดี๋ยวมาหาใหม่นะ
ครับ
เดี๋ยวไปเอาไป
ถ้ากล้วยกล้วยดิบเอามาใส่รถเลยก็ได้ครับ
ได้ได้เดี๋ยวพี่เอาไป
พอสักพักจะเอารถไปซ่อมพอดีหม้อน้ำเมื่อคืนช้ากับหม้อน้ำครับ
อ๋อ เออนั่นเลยเห็นลงอยู่ก็เลยว่าเออไม่น่าทันละ
ครับ
คิดถึงจังเลยอ่ะ
ดูขาหลังเอฟ
เอฟซีเขาเหรอ
ซี
พี่เขาก็
ดูขาหลัง ดู ดู
สบาย
สบายไม่สบาย ไขว้ขาหลังยืนกิน นี่
โอ้เชี่ยวหูเนี่ย
นะครับ
ไม่
จะได้เจออีกไหมเนี่ยสายๆเนี่ย
เอาเขาไม่ได้มาให้เหรอ
จะได้ออกมาหาอีกไหมสาย
พี่กุ้งทำงานที่ไหนครับพี่
ๆที่ทำงานอยู่อำเภอเนี่ยแต่เป็น
อ๋อ แต่วันนี้ไม่ได้ออกมานะครับ
ออกมาออกมาก็คือจะมาเรื่อยๆไงแต่ไม่กลัวไอ้กลัวว่าอยู่ในขบวนอะไรก็จะจะเจอกัน
อ๋อ ครับ ครับ เจอกันยากหน่อย บางทีพวกผมก็ไม่ได้มองไม่ได้เห็น
<laughs> แต่ไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เดี๋ยวพี่ขอเบอร์ไว้ดีกว่า จะได้โทรถามว่าไปขึ้นรถที่ไหน
สุด ครับ ขึ้นครับ น่าจะได้ขึ้นที่ป่าช้า
ป่าช้าเนาะ
เพราะว่าพันล้านจะเดินมาไม่ไกล
อ๋อ
เพราะผม
นะ
ครับสวัสดีครับ
จำมาไม่
สบายดี
จำไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> บายดีก็นั่นไงนะ
สบายดีได้ผู้น้อยไปไหน
นู้นอยู่นู่น
นู้น
มันจะไหลแล้วนะไม่ได้นั่นนะนะเอามันให้กินทุกหยวกไม่ได้นั่นนะ
บอก โมโมเปลี่ยนเปลี่ยนเชือกไปใส่ข้างหลังใช่ไหม ใส่เชือกนั้นมันต้องใส่ไออันนี้ข้างหลังใช่ไหม
ไหน มันใส่งี้ก็ได้ ใส่งี้ใส่อย่างเงี้ยมันจะลุกหรือเปล่า
มันมันเหมือน
เทิบก็มาหน้าหน่อยเนาะเพราะว่ามันจะมาทางหน้าหน่อย พอมันจะไปอยู่ข้างหลังมันจะนั่งไงหน้าก็โตเปล่า
หน้าก็โตนะ
เออมันก็เพื่อเราคนนั่งเทิบเองเทิบนั่งไหมหน่อยไม่เป็นเท่าไรถ้าน้อง
แต่ไป เราเราทำไมจอง
ถ้าให้น้องขี่ตัวน้อยไม่เป็นไรเทิบมาหน้าหน่อยไม่เป็นไร
ครับผม
เทิบหนังรถมาข้างหน้าเลย รถข้างหน้าเนี่ย
ไม่ ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เอ้า
เนี่ยเทิบมาที่เนี่ยที่เนี่ยเราโตไปมันได้ที่เนี่ย
อ๋อ ต้องเรื่องเรื่องไม้ต้องให้เกียรติกับ คนทางนี้นะครับ
ไม่วันนั้นเขาเอาของชัยภูมิมาวันที่เราไปแห่ไอ้กงไกรลาดไงเราโทรมาหาตัวแล้วไงวันนี้เขาเอาชัยภูมิมาเอาไอ้เขียดมา
อ๋อ บอก
ก็เลยไม่ได้ตัวไม่ได้วันนั้นมันคืนนั้นไม่ได้มาเพื่อนไงเพราะเราตะคืนเราเขียนสามทุ่มนะของเราอะ
อืม อ๋อครับ ก็ขอบคุณคุณแม่กุ้งนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่เอากล้วยมาให้พี่เอกสิทธิ์
ไหน เออ
นะครับ
สบายหน้าปืนของยาวนะของยาวเนาะ
เอฟซี ดูสิ กินให้อิ่มหนำสำราญ
รุ่นในก๊อปมา รุ่นก๊อปมา
ถ้างั้นเดี๋ยวที่มันสุกพี่เอาไปให้พันล้านขึ้นพัน
ก๊อปหน้ามา
ก็ได้ได้แบ่งแบ่งกันไปครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวดิบก็คือเอาให้ขึ้นรถ
เพราะว่าเมื่อคืนพันล้านก็ มาพึ่งที่นี่ที่จริงเขาเขาเป็นสามัคคี
อ๋อเขาต้องลงที่โน่นใช่ไหมคะ
ครับแต่ทีนี้ไม่มีที่พักเราก็กลัวเรื่องมาดึกเรื่องข้าวเรื่องอะไร
เราก็จับด้วยนั่นเรา
เพราะว่าเขามาปีแรกอะอย่างเราชินละ พอหาที่กินข้าวได้หา
เมียไม่ได้เสียนะตีจะได้ให้เป็นสองผืนเนี่ยมันกู้แล้วบ้านนะ
แล้วเมื่อคืนนอนไหนนอนในห้องหรือว่านอนรถ
รถเอกรถเอก
นอนรถครับ ไม่กล้านอนห้อง
ยุงเยอะเลยเมื่อคืนเนี่ย
<laughs> พัดลมเอาพัดลมมานะครับเมื่อคืน
เออรถไม่น่าหน่อย
ครับ
นั่งไหมลูก นั่งไหม
<laughs>
ขี่เดี๋ยวมันก็ขี่ครับเดี๋ยวรอเขาเขียนไง
นี่ มาแล้ว
อืม
เนี่ยเขียนไว้แล้วก็คืนแล้วไงผมเขียนแล้วคืนแล้ว
อันนี้เขียนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อันนี้ก็ไม่ได้เขียนเยอะเท่าไหร่เฮ้า เขียนพอดีพอดี
เอานักหนาหามันสิน้องมันไม่ใช่เจ้าภาพ เอาเวท
นั่นแหละ ก็มันเป็นเจ้าภาพมันเป็นเจ้าภาพเสร็จแล้ว
ไปหลอกก็หออาหารนะ
ฮะ
เห็นหอยนั่นนะบ่าไอ้ ไอ้จ๋าใครไปแล้วนั่นนะ
ตัวไหน
เอาโทรศัพท์ไปน้องลอยไปไปแล้วอะที่มิกส่งมาให้อะจ๋าซื้อไปอะผู้ไปหลังมือของสุกไปแล้วสวย
บอกสวย
ตั้งหางมันเล็กหางมันเล็กหางไม่มีมียาวไป
อ๋อ นะครับ
ตายซื้อไปอะ
โอเค วันนี้ก็ชื่นใจในระดับหนึ่งของชอบเลยชอบชอบที่สุดคือกล้วย คือ
ไปซุก
กินแล้วเคลิ้มกินแล้วมีความสุขใช่ไหม
แล้วไปหาพี่ดู
ครับครับขอบ
ใจจริงๆใช่ไหม
ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนแรกปีนี้วางแผนไว้ว่าจะไปหาที่สุรินทร์เลยนะ
แต่งตัวเปล่านะตัว
บอก
ถ้าไม่มา
เดี๋ยวให้ถ่ายอีกทีให้แต่งตัวเสร็จก่อน
ช่วงช่วงช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยอยู่ครับ
ไม่อยู่กันใช่ไหม
ครับ เพราะว่า เหมือนช้างที่ตกงานเขาเริ่มกลับ
อีกห้าปีเนี่ยนั่งตรงนี้
แล้วงานมันก็มามาตอม
เอาไหม
เนาะเดี๋ยวนี้คือ
ครับ
ห้าปี
เริ่มแบบ
ครับงานมันมาตอมช้างที่อยู่บ้านที่อยู่สังไอโครงการ
เอาไหม นะ อีกห้าปีนะเอาตัวนี้
นี่มันเหมือนกับช้างถ้าถามจริงๆถ้าเป็นวันที่ดีๆอ่ะมันเป็นเหมือนวันขาดตลาดขาดขาดช้างนิดนึง
ช่วงนี้อะเนาะ
ครับเจิ้นโม เจิ้นไอซัมเมอร์
อีกห้าปี
กินเยอะนะกินเยอะนะเดี๋ยวพ่อได้ขุดบ่ออีก
หกปีอีกหกปี เอาตัวนี้ เอาไหม
<laughs> ปีนี้ว่าจะ ปล่อยให้เขาแบบ ปล่อยอ้วนให้เต็มที่เลย ตามตามแบบเขาอยาก
ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติเลยเพราะว่า
ให้กินเต็มที่เลย
คือถ้าถ้าถ้าช่วงตกมันก็ปล่อยพักไปเลย ครับ
ตอนนั้นพี่ป๋องมีท่าว่าจะตกใช่ไหม
ครับจะตก แล้วทีนี้ ย้ายไปบ้านจะไปรับงานย้ายไปบ้านก็คือกะว่า ไปแยกเลี้ยงไว้แล้วก็หยุดตกก็แปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นขึ้นกับตัวเมียใช่ไหม ขึ้นกับตัวเมียได้กลิ่นตัวเมีย
อ่าแปลว่าเขาอยากให้พ่อได้งานก่อนแล้วนี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ
<laughs> โดน
อะไรมา
เมื่อคืน โดนต้นหนามเนอะ ถู
เมื่อวานมาดูเอ๊ะจอดจะตรงใช่ที่
โอเคครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับมาถึงแล้วก็มีของกินชื่นใจมาก นะครับก็ น่ารักนะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ